และทั้งหมดนี้นะครับคือ biker look ที่รู้สึกได้จริงๆนะครับผมอยู่กับ Wrangler Collection ใหม่นะครับนั่นก็คือ Collection Biker Look นั่นเองนะครับดิบเท่ชัดไม่ซ้ำใครนะครับไปกับ Wrangler ให้สุดทางเลยนะเพื่อนๆในรอบนี้นะครับทาง Wrangler เนี่ยทำคอลเลกชันนี้มาได้ดีมากเลยนะครับรับรองว่าใครซื้อคอลเลกชันนี้ไปเนี่ยใส่แล้วเท่แน่นอนนะครับจุดเริ่มต้นเลยนะที่สังเกตได้นะครับในความตั้งใจเนี่ยก็คือตัวแจ็คเก็ตของทาง Wrangler นะครับในรอบนี้เนี่ยเขาเอาโมเดลเด็ดๆเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ใส่ลายปักใส่การฟอกที่สวยงามเข้าไปนะครับอย่างเช่นตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับก็คือแจ็คเก็ต 12 หยดนะครับรหัส 11MJ นะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยมีลายปักที่สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นแจ็คเก็ต 6 หยดผ้า broken twill นะครับรหัส 124 MJC นะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยก็มีลายปักที่สวยงามเหมือนกันนะครับนี่เป็น Wrangler กับนกอินทรีแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นตัว 12 หยดเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นผ้า canvas สีน้ำตาลนะครับแต่ว่านี่เห็นไหมลายปักด้านหลังเขานี่แบบดุดันมากๆนะครับเห็นแล้วมันเป็นลุคของคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างแท้จริงนะครับ Wrangler USA นะครับแล้วก็นี่เป็นนกอินทรีคาบสายฟ้าออกมาอย่างนี้นะครับคอลเลกชันนี้รับรองยังไงผมว่าโดนเพื่อนๆแน่นอนนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์สาย biker เนี่ยและที่อยู่ในมือผมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นยีนตัวหลักของคอลเลกชันนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือยีน 13 MWZ นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวริมส้มเพื่อนๆแล้วก็เป็นผ้า Broken Twill ด้วยนะครับผมตัวริมส้มตัวนี้กลับมานะครับในลุคของ biker เลยนะครับผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวที่ตัวยีนก่อนเลยเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนเอาไว้นะครับว่าเป็นยีน 13 MWZ Cowboy Cut นะครับตัวนี้เป็น L34 นะป้ายหนังนะครับมันจะอยู่ตรงบริเวณกระเป๋าแบบนี้นะครับปั๊มเป็น Wrangler นะครับซึ่งตัว Wrangler นี่ก็คือจะเป็นลายของตัวบ่วงบาศนะครับป้าย flasher ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นป้าย flasher ที่เป็นเอกลักษณ์ของ 13 MWZ อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นคาวบอยนะครับที่เหวี่ยงบ่วงบาศไปจับวัวนะครับผมพอเปิดออกมาด้านในเนี่ยก็จะเห็นเป็นกระเป๋าลายปักตัว W Wrangler นะครับแล้วก็ตัว หมุดนะครับที่ออกมาก็จะเป็นหมุดแบบเรียบนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเช่นเดียวกันเลยทีนี้เรามาดูโครงสร้างผ้าของเขานะครับผ้าของเขาเนี่ยนะครับคือผ้า 15 ออน Broken Twill นะครับเพื่อนๆตัวนี้เพื่อนๆจะได้ความเป็น original ของ Wrangler เลยคือเพื่อนๆได้ Broken Twill ไปและเพื่อนๆจะได้ริมไปนะครับตรงบริเวณปลายขาของเขาเนี่ยจะเป็นนี่ครับเป็นลูกโซ่นะครับสีทองแล้วก็พลิกออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นริมส้มใหญ่มากๆนะฮะตัวนี้ทีนี้มาดูตรงหูเข็มขัดกันนิดนึงนะหูเข็มขัดด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีริมส้มโชว์ออกมาอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็มาดู coin pocket ด้านหน้านี่ coin pocket ด้านหน้าแบบใหญ่เลยนะครับปกติ 13 MWZ เนี่ย coin pocket เขาจะใหญ่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาค่อยแบบเย็บเก็บเข้าไปด้านในอีกทีหนึ่งหมุดที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็นหมุดเรียบทองแดงทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวกระดุมนะครับเม็ดบนก็จะเป็นกระดุม Wrangler นะครับที่เป็นลวดลายของบ่วงบาศนะครับแล้วก็ซิปของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นซิปลายรองเท้าบูทนะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูตัวถุงกระเป๋าด้านในกันนิดนึง ถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยนะครับจะเป็นผ้าฝ้ายนะครับ เป็นเนื้อผ้า herringbone นะ ตรงนี้จะเขียนไว้เลยว่า Wrangler นะครับผมนี่ Broken Twill Orange Selvage นะ แล้วก็เป็นผ้า 15 ออนซ์ด้วยกัน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นผ้า herringbone เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันเรียบๆ แล้วก็จะมีรหัสยาวเฟื้อยเลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น care tag ของเขานะครับผม โดยภาพรวมของยีนตัวนี้ผมว่าเป็นยีนที่เท่มากๆนะครับ ตัวเนื้อผ้าของเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็น cotton 100นะครับ ของเขาจะเป็น cotton 99 แล้วก็เป็น elastane 1%นะครับ ดังนั้นมันจะมีความยืดหยุ่นในการสวมใส่นิดนึงนะครับ คนที่เป็น biker อะไรเงี้ยก็จะใส่ตัวนี้ได้ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ จะไม่ได้รู้สึกอึดอัดมากเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วตัวที่ใส่แล้วจะรู้สึกว่าเข้าชุดกันนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ Jacket 6 หยดนะครับ รหัส 124 MJC นะครับผม ซึ่งตรงนี้นี่เห็นไหมเป็นซิปนะครับนี่โอ้โหรูดออกมาลื่นปื๊ดเลยนะครับ รหัส C เนี่ยก็คือย่อมาจาก zipper นั่นเองนะครับตรงนี้นะ ซึ่งรายละเอียดของเขาเนี่ยนะครับปกติแล้ว 6 หยดเนี่ยนะครับผมยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวแรก ๆ ที่ผมได้เก็บขึ้นมานะ ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ผ้าของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าที่ออกจะเป็นโทน midnight นิดหนึ่งตัวผ้าเองเนี่ยก็คือเป็นผ้า broken twill หรือผ้าหนังไก่เลยนะ แล้วก็ตัวกระดุมตัวอะไรของเขาเนี่ยเขาลงเป็นสีเข้มหมดนะครับ แล้วทีนี้เราพลิกมาดูตรงบริเวณด้านหลังนี่สำหรับคนที่ชอบความเข้มดุดันนะครับ ตัวด้ายที่เขาปักออกมานะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับที่เย็บเป็นลักษณะของลูกโซ่อย่างเงี้ยเขาก็ปักออกมาเป็น Wrangler แล้วก็มีนกอินทรีแล้วก็นี่ 1947 ครับอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ส่วนใหญ่เสื้อรหัสเนี้ยเขาจะมีสายยาง elastic ด้านในอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า inner stabilizer strap นะครับ หน้าที่ของเขาเนี่ยคือคอยควบคุมทรงแจ็คเก็ตนะครับให้มันอยู่ทรงแล้วเวลาเราขยับเยอะเนี่ยนะครับเสื้อมันจะไม่บิดมากนะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรายืดหยุ่นเวลาเราขยับแขนอะไรเงี้ยมันจะสบายขึ้นมันจะไม่ได้รั้งตัวเรามากนะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดอื่น ๆ ของตัวนี้ต่อนะครับ ตัวกระดุมทั้งหมดของเขาเนี่ยจะเป็นกระดุม Wrangler รมดำแบบนี้นะ แล้วก็ตรงบริเวณเอวเขาเนี่ยก็คือจะมีการปรับระดับได้นะครับ กระเป๋าด้านหน้าที่สามารถล้วงมาเก็บของได้นะครับผม ทีนี้เรามาต่อด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่รับรองว่าเด็ดไม่แพ้กันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เบื่อผ้ายีนแล้วลองผ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้คือผ้า duck canvas สีน้ำตาลนะครับ ผ้าตัวนี้เป็นการทอแบบ plain weave นะซึ่งลักษณะการทอของเขาเนี่ยนะครับเหมาะแก่การที่จะใส่ไปทำกิจกรรม outdoor ต่างๆ แล้วก็สีของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเท่มากนะครับสำหรับคนที่ชอบกิจกรรมแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์ขับอะไรเงี้ยสีเนี้ยใส่แล้วดุดันแน่นอนนะครับผมรายละเอียดของเขาเนี่ยตัวนี้จะทำมาในทรงของ Jacket 16 MJ นะครับ 12 หยดที่ทุกคนชอบกันนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะของการเย็บจีบด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เรายืดหยุ่นเวลาเราใส่เวลาเราติดกระดุมเนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่แน่นจนเกินไปนะครับตัวกระดุมทั้งหมดของ Wrangler เนี่ยใช้เป็นกระดุมทองแดงนะครับมีตัวอักษร Wrangler อยู่ตรงกลางนะครับผมด้านในของเขาเนี่ยครับมี inner stabilizer เช่นเดียวกันนะครับคราวนี้พลิกมาดูด้านหลังนะครับสิ่งที่ผมโดนนะผมว่าตัวนี้ปักสวยที่สุดในบรรดา ทุกตัวที่ผมเห็นนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Wrangler USA เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวนกอินทรีสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือ Jacket 11 MJ ผ้า Broken Twill ที่มีความสวยงามมากๆ ตัวนี้บอกได้เลยว่า Wrangler ฟอกออกมาได้สวยจริงๆนะครับผมรายละเอียดของเขาเนี่ยก็คือเป็น 11 MJ 12 หยดที่มีความครบถ้วนมากๆ ตัวด้ายปักของเขาเนี่ยจะเป็นด้ายปักสีออกจะเป็นสีเงินเงินนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆมันตัวกระดุมต่างๆเนี่ยเขาใช้เป็นกระดุมสีเงินด้านๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีกระเป๋านะครับด้านหน้านะแล้วก็ตรงด้านหน้านี่คือมีจีบนะครับสำหรับเวลายืดหยุ่นเวลาติดกระดุมนะครับผม ด้านในก็มีสาย Inner Stabilizer เช่นเดียวกันนะครับ พลิกมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลายปักนกอินทรีสีทองอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นนกอินทรีนะครับสไตล์อเมริกันเลยที่เพื่อนๆจะได้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น 1947 Club Authentic Jeans นะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็คือ Wrangler Collection Biker Look นะครับในปีนี้ที่ออกมานะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอลเลกชันนี้กันนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคอลเลกชัน Biker Look เนี่ยนะครับมันเหมาะกับคนทุกคนนะครับที่ต้องการความเท่นะครับ เราไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แต่จิตใจเราเท่นะครับ รับรองว่ายังไงเราก็หล่อแน่นอนนะครับ สาวหลงแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ในคอลเลกชันนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมยังมีไอเทมเด็ดๆให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ